เส้นทางเส้นนี้มันเป็นเส้นทางความเร็วสูงที่ว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จริงๆแล้วเส้นทางเก่าเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่วิ่งมาจากเมืองซัวเถาเนาะมาถึงที่
อืม
มณฑล เซี่ยเหมินเนี่ยนะแล้วก็ฟู
ครับ
โจวเนาะฟูโจวก็คือเมืองเอกของมณฑลฟูเจี้ยนเนาะ อันนี้เป็น สายที่ CRH 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีนี้สายที่สร้างใหม่นี่มันเป็นสายไอ้ฟู่ซิงเนาะฟู่ซิงนี่วิ่งจากเซี่ยเหมินไปจางโจวเนี่ยมันเป็น
อืม
350 กิโลเมตรแล้วเส้นทางนี้มันวิ่งไปถึงเซี่ยงไฮ้นะฮะมันเป็นเส้นใหม่แล้วก็ สิ่งที่มันมีความโด่งดังคือมันมีเส้นทางที่เรียกว่าจากเซี่ยเหมินเนี่ยข้ามช่องแคบไต้หวันไปที่ไทเป
อืม
มันมีเขาเรียกว่าแผนการ
อืม
จะสร้าง อุโมงค์ลอดใต้ทะเลไปที่ไทเป จากเซี่ยเหมินซึ่งก็ถ้ารวมชาติเมื่อไหร่เขาก็จะสร้างทันทีเขาบอกเงี้ยเพื่อเป็นการแสดงเจตจำนงว่าเราจะรวมชาติกันแล้วก็จะมีเส้นทางคมนาคมรถไฟความเร็วสูงเข้าหากันถึงไทเปเลย
อืม
ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่เขาประกาศณวันที่เปิดเส้นทางจางโจวนี่แหละครับจางโจวก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของ มณฑลฟูเจี้ยนนะฮะเซี่ยเหมินก็เป็นเมืองใหญ่เซี่ยเหมินนี่เป็นเมืองท่าสำคัญของมณฑลฟูเจี้ยนที่อยู่ตรงข้ามไต้หวันเลยผมเคยไปอยู่2ครั้งแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น 7-8 วันนะ แล้วตรงข้ามตรงนั้นน่ะก็คือเกาะจินเหมินที่ห่างกันไปประมาณ 4-5 กิโลเนี่ยก็เป็นเกาะไต้หวันนะฮะเป็นมณฑลเป็นเขตไต้หวันเลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปดูประวัติศาสตร์นิดนึงว่าเพราะอะไรเนาะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเซี่ยเหมินเนี่ยเป็นเมืองใหญ่มากนะฮะมีประชากรเป็น10ล้านเหมือนกันนะสัก8ล้านมั้ง เป็นเมืองท่าสำคัญแล้วก็เป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของมณฑลฟูเจี้ยน เพราะว่าเหตุผลก็คือว่ามันเจริญมากไงแล้วก็มีมหาลัยมีต่างชาติมีการลงทุนจากไต้หวันมหาศาลคนไต้หวันส่วนมากจะไปลงทุนที่มณฑลฟูเจี้ยนเยอะโดยเฉพาะเซี่ยเหมินเนี่ยคนไต้หวันอยู่เป็นแสนน่ะผมว่ามีตั้ง200,000น่ะ อันนั้นเซี่ยเหมินก็เลยเหมือนกับเมืองของคนไต้หวันน่ะ แล้วเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์สวยงามแล้วก็เป็นเมืองรีสอร์ทอากาศดีมากอยู่ชายทะเลนะฮะฉะนั้นผมก็เลยไม่คิดว่า โอกาสที่จะรบกันมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะ แต่ว่าการที่จะให้ไม่รบกันเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งของคนที่อยากรบ มันก็เลยเป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่ว่าเราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าคนที่อยากรวมชาติไต้หวันกับจีนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่ 1.7% เท่านั้นเองนะ ตามตัวเลขเนี่ยแต่คนที่
อืมอืม
อยากจะแยกประเทศเนี่ยมันก็มีประมาณ 5% เท่านั้นเองนะ และคนที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดเนี่ยที่เหลือเนี่ยอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไร
อืม อยู่เฉยๆ อา <chuckles> ครับ
<chuckles> อย่าทำอะไรอยู่เฉยๆนี่เขาสำรวจมาแล้วนะ นี่คือโจทย์ที่เราต้องคิดว่าการที่จะเกิดการรบกันในเกาะไต้หวันเนี่ยมันยากเพราะเหตุผลก็คือคนส่วนมากไม่อยากรบหรอก
อืม
แต่ว่ามันต้องขู่ไง
อืม
และคนที่ทำให้อยากให้รบที่สุดก็คือไม่ใช่อยากให้รบโทษ อยากให้มันมีความขัดแย้งอย่างนี้คาไว้ตลอดเนี่ยคืออเมริกา
อืม อือฮึอือฮึ
ถ้าไม่มีอเมริกาตอนนี้รวมชาติไปตั้งนานแล้ว ฉะนั้นจีนก็รู้จีนก็บอกว่าสิ่งที่ทำได้
อืม
คือเตะอเมริกาทิ้งไป เขาก็เลยแผนเขาก็เลยไม่ใช่แค่เอาออกจากไต้หวันนะครับ เขาต้องเอาอเมริกาออกจากแปซิฟิกริมให้ได้
อื้อฮือ
แผนการเขายาวขนาดว่าจะต้องออกจากโอกินาวาจะต้องออกจากฟิลิปปินส์จะต้องออกจาก ปูซานโยโกซุกะ ในระยะยาวเพราะมันก็มาจ่อข้างบ้านเขาอยู่ดีมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขา
อืม
ถ้าเป็นมหาอำนาจของโลกมันก็คงจะไม่ happy แน่นอน ผมมองออกเลยผมก็นั่งคิดเรื่องนี้ตั้งเหมือนคุณอี้คิด
อืม
<chuckles>
อ๋อครับ
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ3รุ่นจบฮะ รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นปู่3รุ่นจบ
อืม
หมายความว่าถ้าเลย3รุ่นเราอย่าไปหวังรวมชาติเลย ไม่ได้รวมกันอีกแล้วฉะนั้น
ส
เขาถึงบอกไงฮะต้องจบภายใน2030 2049
อืม อืม อืม
เขาตีโจทย์ไว้ว่าหลังจาก2030 2349คือ100ปี ห้ามเกิน100ปีถ้าเกิน 100ปีก็จบเห่กัน
อืมอือฮึ
ฉะนั้นไม่มีทางยืดกว่านี้แล้วที่จริงเขาพยายามยืดนะครับ เติ้งเสี่ยวผิงบอกเอาซุกไว้ใต้พรมครับแก้ไม่ได้ขอไม่แก้แก้ไม่ได้แน่นอนขอคนรุ่นใหม่มาแก้และคนรุ่นใหม่มาแก้ก็หมายความว่าต้องรุ่นต่อไปเลยนะไม่ใช่อีกหลายรุ่นเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าถ้าคุณจะรวมชาติไต้หวันเนี่ยคุณจะต้องรวมภายใน3รุ่น30 30 30ก็คือ90 3รุ่นก็คือ90ปีฉะนั้นเกินกว่า90ปีรวมไม่ได้ละ
อืม
สีจิ้นผิงถึงบอกว่าคอขาดบาดตายต้องจบในรุ่นเขาไงจบเขาถึงให้สีจิ้นผิงอยู่อีก10ปีไงเพื่อรวมชาติอันนี้จบโจทย์ของคุณอีกข้อที่1ว่ายังไงก็จบในปี
อ๋อ อืม
2040แล้วกันนะผม2030ถึง40มันจะจบในช่วงนั้น ผมเชื่อว่ามันเป็นฉันทานุมัติอย่างแรงกล้า เขาทุกคนพร้อมใจกันพูดว่า ไม่รวมชาติไต้หวันประเทศจีนก็แหลกสลายเหมือนกัน มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายถ้าไต้หวันประกาศเอกราชเป็นประเทศเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคนจะตามมาอีกหลายที่เลย แล้วไม่ใช่ว่าคนจีนข้างในมันจะเงียบเรียบสงบมันเป็นคลื่นมหาศาลเลยที่คนอยากจะแยก
อืม
เยอะเยอะเลยฮะคนอยากจะแยกทุกวันนี้เศรษฐีจีนก็ออกมาปีที่แล้วออกไป
อืม
14,000 คน เอาเงินไป 1.7 ล้านล้านบาท ออกจากประเทศเขามีสถิติด้วยนะฮะปีนี้ก็น่าจะประมาณ10,000
อื้อฮือ
กว่าคนเศรษฐีหนีออกจากนอกประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศแล้วเอาเงินไปด้วย อันนี้คือโจทย์ที่แล้วก็ยังมีคนในประเทศเนี่ยโอ้โหคลื่นใต้น้ำเยอะแยะอยากจะแยกอยากจะแยกเอ้ยผมเป็นอะไรทรัพยากรของผมผมก็ใช้เองถ้าไต้หวันแยกได้ทุกมณฑลก็แยกได้ครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะรักกันขนาดนั้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนก็เลยมีนโยบายว่าถ้าอยากให้รวมประเทศก็ต้องรวมโดยไต้หวันเอามาให้สำเร็จไม่งั้นประเทศไอ้มณฑลอื่นก็ไม่อยู่ด้วยเหมือนกันมันต้องแข็งก้าวให้ได้สำเร็จอันนี้คือโจทย์ที่ไม่มีทางเลือกนะฮะเพราะพรรคคอมมิวนิสต์ก็คือมีหน้าที่ทำอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม